ครับผมวันนี้พาดู อัลเมร่านะครับรุ่น EL ครับผม สองพันยี่สิบสี่ ราคารถ ห้าแปดเก้า นะครับ คันนี้ก็มีใส่แม็กสิบเจ็ดเลนโซ่ ชุดแต่งเป็นของไดหกแปดแล้วก็มีเบาะหนังนะครับเป็นแดงเบนซ์นะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนหน้าจอพร้อมกล้องหลังหน้าจอนี้ดู YouTube ได้ด้วยนะครับก็คือเชื่อมเน็ตเชื่อมอะไรต่างๆก็สามารถดูตอนขับรถได้เลยครับผมแล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าจบดาวไปที่ ห้าหมื่น บาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย แบบโปรบอลลูนนะครับผมคันนี้เดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าที่พัทยาครับผม ครับก็ของแถมที่พี่เห็นทั้งหมดนะครับทางโชว์รูมจะมีแถมให้ครบเลยนะครับแต่ว่าตัว แม็ก สิบเจ็ด เลนโซ่เนี่ยลูกค้าเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าทางโชว์รูมจะมีแถมปกติก็คือเป็นแม็กปัดเงาแม็กรมดำนะครับแต่ว่าลูกค้าเพิ่มแม็กสิบเจ็ดเลนโซ่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจากราคา สองหมื่นแปดพัน นะพี่ก็คือเธอล้อเดิมด้วยแล้วก็บวกลูกค้าเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพราะว่าทางโชว์รูมเนี่ยมีดีลกับทางราคาโรงงานเลนโซ่ไว้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพาดูด้านหน้าตรงของรถก่อนนะครับคันนี้นะครับรุ่น EL นะครับก็ตัว ไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจนปกติทั่วไปนะครับแล้วก็คันนี้นะครับใส่ฟิล์ม สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเซรามิกของไฮคูอย่างดีที่แถมให้เลยนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกของคันนี้เนี่ย จริงๆมันไม่ได้มีมานะครับแต่ว่าอันนี้ลูกค้าสั่งติดเพิ่มนะครับก็เพิ่ม สองพันแปดร้อย ครับประมาณนี้แต่ว่าลูกค้าบางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติดครับผม ส่วนในโลโก้ตรงนี้นะครับก็จะมี ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติให้อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับสำหรับราคา ห้าแสน กว่าบาทครับผม รุ่น EL ถือเป็นรุ่นขายดีสุดเลยนะครับแล้วก็ รองลงมาก็จะเป็นรุ่น V ครับผมเดี๋ยวไปดูล้อแม็กกันดีกว่าครับ นี่ครับ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด เลนโซ่นะครับแท้นะครับบวกกับยางก็ใส่ให้เป็นยางของเลนโซ่ด้วยครับหน้ายางเป็น สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับผม ส่วนตรงนี้ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับบนกระจกนะครับก็คือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติครับซึ่งดีมากนะครับเดี๋ยวนี้ลดราคา ห้าแสน กว่าครับได้ล็อกความเร็วมาแล้วด้วยครับผม อันนี้เป็นภายในนะครับแต่ว่า คือเดี๋ยวเบาะหนังอ่ะมาใส่ช่วงบ่ายครับแล้วผมถ่ายช่วงตอนเที่ยงนะครับเบาะหนังลูกค้าเลือกเป็นสีแดงเบนซ์นะครับอันนี้ยังเป็นเบาะเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ บนพวงมาลัยนะครับก็จะมีระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยต่างๆนะครับระบบ ควบคุมล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับมีมาให้ด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบตัดนะครับเวลาขึ้นลงก็จะไม่ติดด้วยครับส่วนคันนี้ก็มีการเปลี่ยนหน้าจอนะครับแบบ Android แบบดู YouTube ได้นะครับพร้อมกล้องหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที ทั่วไปครับผมเหมือนที่เราเคยใช้งานกันครับ แอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ เลือกอุณหภูมิได้ปรับพัดลมต่างๆได้ครบเลยครับ พาดูด้านท้ายครับผมคันนี้ท้ายสวยมากนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นเส้นเลยนะครับมีสเกิร์ตท่อคู่บวกสปอยเลอร์นะครับมาในชุดของสเกิร์ตไดหกแปดเลยครับผม ตรงนี้ก็เป็นด้านท้ายตรงนะครับ มีเส้นขอบแดงตัดตัวด้านท้ายด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของด้านหลังครับกว้างแน่นอนครับเดี๋ยวจะมีถาดท้ายใส่ลูกค้าไปด้วย อันนั้นจะเป็นวิทยุเดิมนะครับก็คือเก็บกลับแล้วให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ แล้วก็รุ่น อี แอล นะครับจะมียางอะไหล่มาให้นะครับ นี่ครับมียางอะไหล่ให้ครบเลยนะครับ แต่ว่ารุ่น V กับรุ่นท็อปไม่มีนะครับจะเป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินครับผม พาพี่ๆดูด้านท้ายนะครับรอบรถนะครับใส่แม็กสิบเจ็ดเนี่ยที่มันสวยเพราะว่ามันจะล้นออกมาจากเดิมนิดนึงซึ่งมันจะเต็มซุ้มพอดีครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ล้นออกมานิดนึงมันจะทำให้เต็มซุ้มแล้วมันจะดูสวยขึ้นนะครับ ด้านหลังด้านหน้าเต็มซุ้มนะครับสวยงามครับ อันนี้นะครับพวกไฟเลี้ยวต่างๆเป็น แอล อี ดี หมดนะครับแล้วก็จะมีถุงลมมีให้หกตำแหน่งนะครับซึ่งดีมากนะครับใครซื้อรถสมัยนี้นี่คุ้มมากครับผมได้ถึงลมถึงหกลูกนะครับถ้าเมื่อก่อนก็ต้องอยู่ในเทียน่าพี่เทียน่าล้านกว่าถึงจะได้หกลูกนะครับ แล้วก็มีโปรแต่งสวยๆออกจากโชว์รูมแบบนี้นะครับให้ฟรีครบเลยครับผม ด้านหลังนะครับนั่งได้กว้างขวางอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวตอนเบาะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายอัพขึ้นทับกับคลิปนี้อีกทีนึงครับผมมีที่เสียบ ยู เอส บี ด้านหลังที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังให้ครบนะครับ คันนี้นะครับก็ส่งลูกค้าที่พัทยานะครับ ก็เดี๋ยวผมขับไปส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าก็ดูในช่อง YouTube มาดูในช่อง TikTok ผมมานะครับแล้วก็สนใจนะครับก็คือทักสอบถามมาผมก็มีไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปหาลูกค้าถึงที่บ้านเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวคันนี้ นี่คันนี้ไปส่งระยองนะครับเนี่ยหลังจากไปส่งคันสีขาว เสร็จปุ๊บอีกวันนึงก็ไปส่งระยองครับคันนี้ก็เป็นรุ่น อี แอล เหมือนกันครับชุดแต่งก็เป็นไดหกแปด พร้อมกับแม็กลมดำนะครับเนี่ยแม็กแบบนี้นะครับทางโชว์รูมก็จะมีแถมให้เลยครับ ประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวก็พาดูข้างในนะครับอันนี้ใส่เบาะหนังแดงเบนซ์ครับใส่เบาะหนังเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ อันนี้เบาะหนังลูกค้าเลือกเป็นสีแดงเบนซ์นะครับ อ่าครับสวยงามนะครับมีแถมให้เลยนะครับจากโชว์รูมโดยตรงครับผม ด้านหลังนะครับก็ใส่เป็นเบาะหนังแดงเบนซ์เหมือนกันนะครับนะครับสวยงามครับลูกค้าเลือกสีนี้มานะครับ สีนี้นะครับเปลี่ยนเยอะสุดแล้วครับสีแดงเบนซ์นะครับสวยสุดแล้ว ครับผมก็พาพี่ๆนะครับดูรอบรถต่างๆครบหมดแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าสเปคเนี่ยผมรีวิวไปหลายรอบไปรุ่น อี แอล นะเพราะว่ารุ่น อี แอล เนี่ยผมลงในช่อง YouTube ของผมเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวพามาดูพวกว่าเราแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโปรโมชั่นให้พี่ๆดูนะครับมีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ก็มีนะครับหรือดาวแบบหลักแสนก็มีนะครับผ่อน ห้าพัน กว่าบาทก็มีนะครับเดี๋ยวพี่ๆลองกดหยุด stop ดูท้ายคลิปนะครับว่าผ่อนต่อเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสรุปโปรโมชั่นให้นิดนึงนะครับ ชุดแต่งเบาะหนังหน้าจอต่างๆทางโชว์รูมแถมให้ครบเลยล้อแม็กมีแถมเป็นแม็กปัดเงาหรือแม็กลมดำพวกนี้ให้พี่ครบๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าแม็กสิบเจ็ดก็เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งเพิ่มราคานี้นะครับ พี่เพิ่มทีหลังไม่ได้แน่นอนครับต้องซื้อพร้อมรถพร้อมออกจากโชว์รูมนะครับถึงจะได้ราคานี้ครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ